รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สื่อสังคมออนไลน์ใช้เวลา 5-10 ปีพลิกโฉมระบบเศรษฐกิจใช้ชีวิตประจำวัน ทั้งการ Work from Home ช็อปออนไลน์ สัมมนาผ่านโซเชียล หลากหลายแพลตฟอร์ม ทำกันจนชินและคล่องมากขึ้น นับจากนี้ไปไม่นานจะเป็นยุคปฏิวัติก้าวข้ามไปอีกขั้น จากยุค Digital Economy ไปสู่ Metaverse Economy
Quantum Computing เนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ AI เนี่ย มันจะทำให้ AI เนี่ยทำงานแบบเกือบจะเหมือนยิ่งกว่ามนุษย์นะคือมันเก่งกว่ามนุษย์หลายเท่าอ่ะแล้วมันก็ไปค้นพบอย่างนี้มันต้องไปอ่านวารสารทางวิทยาศาสตร์ คือมันไปค้นพบว่า คือ quantum computing มันเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นการค้นพบระดับอะตอมเนี่ยที่มันอยู่คนละที่เนี่ยสมมติมันอยู่ตรงเนี้ย กับอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันจะรู้สึกถึงกันได้ คือมันรู้สึกถึงกันได้โดยไม่ต้องมีการ communicate เหมือนที่เรา องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ว่ามันต้อง communicate กันเนี่ย
Metaverse จะเปลี่ยนแปลงการทำงานของภาคธุรกิจอุตสาหกรรม จึงเป็นโอกาสของธุรกิจโทรคมนาคม 5G 6G กลุ่มสินค้า IT ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจฟินเทค แพลตฟอร์มบันเทิง การทำงานเสมือนจริง นับว่าในเวลาอันใกล้จะได้เห็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตสังคมไทยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
Metaverse Economy เนี่ยเศรษฐกิจ Metaverse เนี่ย มันยังจะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอีกจำนวนมากเลย ซึ่งผมมองว่ามันจะเป็นระบบเศรษฐกิจที่คู่ขนานกับ เศรษฐกิจในชีวิตจริง มันเป็นเศรษฐกิจเสมือนจริง เศรษฐกิจเสมือนจริงอย่างสมมติ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราต้องการซื้อที่ดิน เพื่อ สร้างเมืองสร้าง ที่อยู่อาศัยหรือสร้างอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องทำในโลกแห่งความเป็นจริงจริงๆใช่ไหม แต่ต่อไปเนี่ยเราสามารถทำในโลก 3D ทำในโลก Metaverse สมมุติว่า e-commerce เนี่ยเดิมคือคุณก็ ดูของเห็นภาพ คุณก็สั่งซื้อถูกไหมแต่ต่อไปคือแทนที่คุณจะเห็นภาพเห็นของด้วยตาแค่นั้นแหละแต่คุณสัมผัสได้ คุณสัมผัสได้คุณลองชุดได้ มันก็จะทำให้คนมาใช้บริการ ทีนี้ถามว่าตรงนี้มันสร้างธุรกิจอะไรให้คนไทย มันก็ย่อมสร้างได้ถ้าสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้
นับถอยหลังจากนี้ไปสินค้าและบริการหลากหลายชนิดจะหดหายไปจากตลาดถูกแทนที่ด้วยสินค้าแบบใหม่จากเมตาเวิร์ส จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องดูแลกลไกตลาดไม่ปล่อยให้ตลาดผูกขาดจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ขณะที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการของไทยที่ยังไม่พร้อมมากนักต้องเร่งปรับตัวรองรับกับปรากฏการณ์ดังกล่าว
ภาครัฐเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือการทำให้ระบบ โทรคมนาคมเนี่ย มันมี ความสามารถในการรองรับสิ่งเหล่านี้ เช่นมันก็ต้องเป็น 5G at least อย่างต่ำต้องเป็น 5G ซึ่งต่อไปมันอาจจะพัฒนาเป็น 6G 7G ก็ว่าไป นะฮะ คือภาครัฐก็ต้องทำตรงนี้ แต่คนลงทุนจริงๆคือเอกชน แต่ว่าภาครัฐก็อนุญาตให้ใบอนุญาต ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเทคโนโลยีอุบัติใหม่เนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ฉะนั้นผู้ที่อยู่รอดเนี่ยคือคนที่ปรับตัว แต่ว่า ถ้าเราปรับตัวได้แล้วแข็งแรงแล้วเนี่ย เราต้องอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ช่วงหน้าไปติดตามดูว่าระบบ Metaverse จะเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของเราในอนาคตอันใกล้อย่างไรบ้าง พักสักครู่ครับ Metaverse Economy นับเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลจากการหลอมรวมโลกจริงมาเทียบกับโลกเสมือนผ่าน 3D Virtual Universe เมื่อการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันใกล้ จึงเกิดอาชีพใหม่เช่นนักออกแบบอวตารเพื่อเป็นตัวแทนเราเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse ธุรกิจอีกหลายอย่างจะเกิดใหม่เมื่อผู้คนเข้าออฟฟิศกันน้อยลง
งานสัมมนานะฮะเดี๋ยวนี้โอ้โหเราสามารถที่จะเข้างานสัมมนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังหรือผู้พูดเนี่ยหลาย ๆ งานพร้อมกันนะครับไปในโลกเสมือนต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องโชว์หน้าเราเองนะครับเรามีตัวเสมือนเราที่เขาเรียกว่าอวตารนะเราก็ออกแบบได้ว่าโอเคเราอยากจะสูงเท่าไหร่ เราอยากจะผิวสีไหนทรงผมไหนนะครับหรืออาจจะไม่ต้องเป็นรูปคนก็ได้จะเป็นอะไรที่เราชอบเป็นสัตว์เป็นตัวแทนเราอันนั้นก็คือ มันกลายเป็นว่าเราจะไม่ค่อยแคร์ละว่าภาพลักษณ์ของตัวตนเราเป็นยังไงเราจะสร้างอวตารขึ้นมาอยู่ใน Metaverse นะครับแล้วมันก็อาจจะมีอาชีพสนุกๆนะครับนะฮะอย่างเช่นอาชีพนักออกแบบอวตารนะฮะอย่างเรื่องเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยเป็นร้อยปีกว่าจะไปทั่วโลกไฟฟ้าก็เหมือนกันหลายสิบปีกว่าจะทั่วโลกแต่พอมาถึงยุคดิจิตอลนะครับแล้วยุค Metaverse เนี่ยมันเปลี่ยนไวมากถามว่ามันไวยังไง ทุกยุคที่เราเปลี่ยนมานะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงจากบนลงล่างนะครับจากประเทศที่เป็นมหาอำนาจแล้วค่อยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาถูกไหมครับแต่คราวนี้ไอ้เรื่อง Metaverse เนี่ยนะครับหรือโลกอินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนทีเดียวพร้อมกันหมดเลยทั่วโลกนะครับแล้วเราก็คุ้นอยู่แล้วอย่างคนไทยเนี่ยโอ้โหเราใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เทรนด์ Metaverse เนี่ยผมว่ามันกระทบเราเต็มๆครับ
ยุคใหม่ใน Metaverse ยังเปิดให้เก็บสะสมเช่น digital art สามารถเปิดบริการเป็นแกลเลอรี่ให้ผู้อื่นเข้าชมได้
สมัยก่อนเราอยากจะสะสมงานศิลปะเนี่ยเราก็ต้องไปดูงานประมูลภาพถูกไหมครับแล้วเราก็ประมูลมาแล้วเราก็ซื้อมาจะเก็บไว้ที่เซฟธนาคารหรือเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ที่บ้านอันนั้นคือโลก แบบ traditional โลกแบบดั้งเดิมนะครับ โลกดิจิตอลหรือ Metaverse เนี่ย NFT ก็คือสมมุติมีศิลปิน ทำภาพขึ้นมานะครับเป็นภาพดิจิตอลนะฮะเป็น digital art จะเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับไอ้ที่ดังๆที่ cyberpunk เนี่ยก็เป็นรูปแบบพิกเซลรูปแบบหยาบๆนี่แหละแต่ดังนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงดังก็เพราะว่าคนเนี่ยมองว่ามันเป็นอะไรที่มีจำกัดมีชิ้นเดียว ไม่สามารถ Copy ได้นะครับแล้วคนเนี่ยภูมิใจที่จะเป็นเจ้าของงานชิ้นนั้น นะฮะแล้วไม่ต้องมีแกลเลอรี่ที่บ้าน ก็คือในอินเทอร์เน็ตนี่แหละฮะ
เปิดในพื้นที่นั้นเลย
เปิดในพื้นที่เลยเราสามารถแชร์ได้ว่าไอ้ภาพที่เราสะสมมาครับมันมีภาพไหนบ้าง
Metaverse ยังเข้าไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้เงิน จากการโอนเงินผ่าน Wallet ก้าวไปสู่ Digital Currency โดยมีธนาคารกลางเข้ามาควบคุมดูแลชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เพื่อใช้บริการผ่านโลกออนไลน์
เดินเข้าเซเว่นก็มี True Money Wallet ถูกไหมฮะไม่จำเป็นที่จะต้องไป แลกแบงค์ <laughs> หรือว่ารับเหรียญมาเต็มกระเป๋าแล้วนะฮะหรือ
โอนเงินเข้าไปในนั้นกระเป๋านั้นแล้ว
โอนเงินเข้าไปในนั้นก็ได้หรือว่าจะตัดบัตรเครดิตก็ได้นะครับแล้วเราก็มีอย่าง Rabbit Line Pay เวลาขึ้น BTS ก็ไม่ต้องไปเติมเงินในบัตรแล้วนะครับ สแกนเลยเข้าที่ไหนออกที่ไหนเขารู้อยู่แล้วพวกนี้พอมันเป็นเงินที่อยู่ในธนาคารและเงินที่อยู่ใน wallet เนี่ย มันผ่านมือถือได้หมดนะครับต่อไปนะในโลกของ Metaverse นะฮะหรือในโลกของ FinTech เนี่ยเราก็อาจจะคุ้นกับพวก Cryptocurrency นะครับ Digital Currency แล้วก็ Digital Currency ในอนาคตใกล้ๆนี้นะฮะ จะมีรูปแบบที่ออกโดยธนาคารกลางนะครับที่เราเรียกว่า CBDC ตัวย่อ CBDC ก็คือ Central Bank Digital Currency เอาง่ายๆถ้าคนไม่เชื่อใน Bitcoin ไม่เป็นไร รัฐบาลกลางนะครับหรือธนาคารกลางออกเองเลยเพราะฉะนั้นไอ้ CBDC เนี่ยนะมันก็จะเหมือนกับ ธนบัตรเหมือนกับเหรียญซึ่งชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าหลังจากนี้บริษัทแทนที่จะให้พนักงานมาทำงานที่ออฟฟิศ5วันอาจจะเหลือแค่2วัน3วันแล้วก็ เหลื่อมกันได้ นะครับแล้วก็ผมว่าอะไรที่คนไทยทำดีอยู่แล้วหรือเมืองไทยจุดเด่นอยู่แล้วเนี่ยยังน่าจะได้ไปต่ออย่างเช่นท่องเที่ยว ต่อให้มี Metaverse ขนาดไหน ต่อให้จะเล่นเกมออนไลน์ หรือมีอวตารหน้าสวยๆ มีฉากสวยๆ หรือไปซื้อที่ดินใน Metaverse เนี่ย คนก็อยากที่จะนั่งรับลมทะเลนะครับ อยากสัมผัสอากาศหนาวใช่ เพราะฉะนั้นไอ้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าเผลอๆน่าจะได้ประโยชน์
เมื่อก้าวเข้าสู่ยุคเมตาเวิร์สหากไม่ปรับตัวคงอยู่แทบไม่ได้ เพราะทุกอย่างจะถูกนำไปใส่เอาไว้ในโลกเสมือนจริง ไม่ช้าก็เร็ว เราทุกคนต้องได้ใช้บริการผ่านทุกธุรกรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อทำให้ชีวิตยุคใหม่ง่ายขึ้น เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ชมย้อนหลังผ่านเว็บไซต์สำนักข่าวไทยอสมท วันนี้สวัสดีครับ